ปีใหม่ฟ้าใหม่ หลายคนเนี่ยนะตั้งใจจะเก็บเงินตั้งใจจะออมเงินแต่ปีที่ผ่านมานะออมเงินพยายามเท่าไหร่เนี่ยแต่ก็ไม่ได้เป็นไปตามเป้าแถมยังติดลบในบัญชีซะอีกนะไม่เป็นไรค่ะปีนี้ดีดี้มีเรื่องดีๆที่เกิดจากการรักการออมเงินนะของแม่ค้าสาวชาวราชบุรีมาฝากกันนะเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าหนึ่งปีเต็มเนี่ยเขาออมเงินได้เท่าไหร่ค่ะ เรื่องดีๆนี้นะคะถูกเผยแพร่ผ่านทางผู้ใช้ Facebook ที่ใช้ชื่อว่าปรินตาศูนย์กลางค่ะก็ได้เผยแพร่ภาพถ่ายคุณผู้ชมเห็นไหมคะนี่เป็นถังน้ำดื่มขนาดใหญ่สีขาวขุ่นนะแต่ว่าภายในเนี่ยโอ้พอทุบออกมาเนี่ยมีธนบัตรฉบับละห้าสิบบาทจำนวนมากเลยทีมงานเรื่องดีๆทั่วไทยของเราก็รีบติดต่อไปยังเจ้าของโพสต์นะคะทราบชื่อก็คือนางสาวปรินตราศูนย์กลางอายุสามสิบเจ็ดปีเป็นชาวอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีค่ะ
คือถังนี้ที่เราเก็บมาตลอดหนึ่งปีเลยใช่ไหม
เธอก็เล่าให้ฟังว่าออมเงินแบบนี้มาเป็นปีที่สี่ติดต่อกันแล้วแล้วก็เป็นคนที่ชอบสะสมธนบัตรฉบับละห้าสิบบาทเป็นอย่างมากเลยโดยได้เขียนข้อความไว้บนถังน้ำด้วยนะคะว่าหนึ่งมกราคมหกห้าซึ่งเป็นวันที่เริ่มต้นหยอดธนบัตรลงไปแล้วก็ยังมีกระปุกออมสินเป็นรูปถังไม้ใส่กุญแจล็อกหนึ่งถังนะ
อ่าเป็นเป็นเป็นแบงค์ห้าสิบทั้งหมดเลย อันนี้อันนี้คือถังนี้ที่เราเก็บมาตลอดหนึ่งปีเลย
ภายในนี่นะคุณผู้ชมก็มีธนบัตรนะฉบับละหนึ่งร้อยบาทอีกจำนวนหนึ่งถังแยกออกมาด้วย
คือถังนี้ที่เราเก็บมาตลอดหนึ่งปีเลยใช่ไหม
ทันทีที่ได้เลิกนะ
อ่า
ก็ใช้ค้อนเนี่ยทุบถังจนแตกแบบนี้ เอาธนบัตรข้างในเนี่ยออกมานับนะแล้วก็ต้องให้คนในบ้านทั้งพี่สาวลูกชายเนี่ยมาช่วยกันนับเพราะว่าธนบัตรมันเยอะแยะเหลือเกินใช้เวลานับกว่าสองชั่วโมงจึงจะเสร็จนะปรากฏว่ายอดรวมทุกธนบัตรนับได้แล้วเป็นเงินทั้งสิ้นคุณผู้ชม สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย บาทโอ้โหนี่หนึ่งปีเท่านั้นนะ ว่าแต่อะไรคือแรงบันดาลใจที่ทำให้เธอเป็นนักออมเงินจนประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้รวมไปถึงเธอคนนี้ตั้งใจจะนำเงินก้อนนี้ไปทำอะไรไปฟังคำตอบจากเจ้าตัวกันสักหน่อยค่ะ
อืมก็คือเราตั้งใจเก็บไว้ปีนึงเลยโดยไม่เอาออกมาใช้
ใช่ค่ะ ต้องตั้งใจมันเป็นความตั้งใจคือเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับตัวเองอะค่ะ ปีละหนึ่งครั้งเนี้ยค่ะ
อืม
ก็ตั้ง
เก็บเก็บทุกวันไหม
ก็เราค้าขายทุกวันเราก็จะได้แบงค์ห้าสิบทุกวันนะคะ
วันละประมาณกี่ใบอะไรเงี้ย
อืม ประมาณไม่ได้เลยค่ะ คือได้มากก็เก็บมากอะค่ะ ก็ขั้นสิบกว่าใบขึ้นไปอยู่แล้วค่ะ ปีนี้ก็ ตั้งใจจะเป็นของขวัญกับตัวเองบ้าง พาครอบครัวไปเที่ยวบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ก็เอาเป็นทุนการศึกษาลูกด้วยอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
นี่แหละค่ะคุณปรินตรายังเล่าเส้นทางการออมเงินด้วยนะคะคุณผู้ชมว่าปีแรกเนี่ยที่เธอเริ่มออมเงินเนี่ยพอหนึ่งปีปุ๊บเนี่ยนับเงินออกมาได้ หกหมื่น บาทนะปีต่อๆมาก็นับได้ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทและ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทตามลำดับจนกระทั่งปี หกห้าเนี่ยแหละคุณผู้ชมเป็นปีที่สี่ที่เธอออมเงินนะก็นับเงินได้เกือบ สามแสน บาทอย่างที่เรานำเสนอไปนะก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นในสังคมนะคะที่หากใครเนี่ยจะนำนิสัยรักการออมเงินของคุณปรินตราไปเป็นแบบอย่างเธอก็บอกว่ายินดีนะแล้วก็เชื่อมั่นว่าถ้าเรารู้จักวางแผนการออมเงินตั้งแต่วันนี้ชีวิตก็จะประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นอย่างแน่นอนและทั้งหมดนี้ก็คือเคล็ดลับการออมเงินแบบสุดปังของแม่ค้าสาวชาวราชบุรีท่านนี้ค่ะ
โอ้ยวิธีการหยอดของเราคือ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทาง Online ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ